วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายที่ได้มาทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วนะคะลาก่อน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าด้วยฝุ่นนะคะ วันนี้จะพาไปดูชีวิตหมอใน 1 วัน ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องเตรียมกาแฟนะคะ เอาไปกินที่ทำงาน กาแฟที่จะใช้ก็คือกาแฟไร้คาเฟอีนนะคะ ต่อมานะคะก็ไปหยิบอาหารเช้าของเราที่เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ วันนี้จะกินซูชิโร ได้เวลาไปทำงานกันค่ะ ออกจากห้อง ไปแล้ว ในที่สุดก็มาถึงโรงพยาบาลกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นห้องตรวจนะคะ เดี๋ยวไป ที่นั่งก่อนนะคะ วางของนะคะ ของโคตรเยอะเลยนะคะ วางกระเป๋านะคะ แล้วก็หยิบหมอนนะคะ วางซะนะคะ แก้ปวดหลังนะคะ จากนั้นนะคะก็เตรียมอุปกรณ์ตรวจนะคะ ก็จะมีสเต็ทแล้วก็ปากกานะคะ ปากกาที่เราใช้เนี่ยมันเป็นปากกาพิเศษนะคะ มันก็คือมันลบได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราเขียนผิดบ่อยนะคะ ก็ ใช้ปากกาอย่างนี้ดีกว่า ต่อไปนะคะก็จะเดินไปลากเก้าอี้นะคะ มาใกล้ๆกันนะคะ จะได้ตรวจง่ายๆหน่อย เดี๋ยวมารีวิวห้องตรวจกันดีกว่านะคะอันนี้ก็คือสภาพห้องนะคะ มองไปทางขวามือนะคะ ก็จะเจออ่างล้างมือนะคะ แล้วก็ถังขยะนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงตรวจคนไข้นะคะมองไปดูรอบๆนะคะ เล็กมากนะคะ กระทัดรัดดีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะของหมอนะคะ หลังจากเตรียมตัวแล้วนะคะ เราก็ได้เวลาทานอาหารเช้านะคะอู้ว้าวอย่างแรกเลยนะคะ ก็แกะกล่องซูชิโร่นะคะ น่ากินมากๆนะคะ แล้วก็เหยาะโซยุนะคะ อย่าเหยาะเยอะนะคะ เดี๋ยวเป็นโรคไตต่อไปนะคะ ก็กิน อร่อยนะคะ กินเสร็จก็ เก็บทิ้งถังขยะให้เรียบร้อย แล้วก็ล้างมือด้วยสบู่นะคะ เป็น automatic หมดเลยนะคะ แล้วก็เช็ดมือ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเตรียมน้ำร้อนนะคะ เพื่อเอามาใส่กาแฟที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลเพราะที่บ้านไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ และที่สำคัญนะคะก็จะใส่นมที่เตรียมมาจากบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้กาแฟสีแบบนี้นะคะ นวลมาก ได้เวลาทานกาแฟแล้วนะคะ อร่อย หลังจากทานข้าวทานกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวทำงานนะคะ ก็นั่งรออยู่ในห้องนะคะ แล้วก็จะมีพยาบาลพาผู้ป่วยนะคะ เข้ามาตรวจในห้องนะคะ งานที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นตรวจร่างกายประจำปีนะคะ ก็จะมีตรวจร่างกายทั่วไป แล้วก็จะมีอ่านค่าผลแลบต่างๆ ให้คนไข้ฟังนะคะ เดี๋ยวพักทานน้ำมะตูมก่อนนะคะ อันนี้เขาแจกฟรีในโรงพยาบาลนะคะ และแล้วนะคะ ก็ได้เวลาพักกลางวันนะคะ เดี๋ยวขอแปลงร่างก่อนนะคะ ถอดเสื้อกาวแล้วก็ใส่เสื้อคลุมธรรมดานะคะ มื้อกลางวันนี้พิเศษหน่อยนะคะ เราจะกินข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มีไข่แดงอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เอาได้เวลากลับมาทำงานแล้วนะคะ เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน เวลาที่เราอยู่ว่างๆนะคะ เราก็จะมีการนวดไม้นวดมือ นวดหลังแบบนี้นะคะ พอเข้าเลข3นะคะ ก็จะรู้สึกปวดหลังปวดเอวเป็นพิเศษนะคะ
วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายที่ได้มาทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วนะคะ เนื่องจาก สถานการณ์โควิดนะคะทำให้โรงพยาบาลต้องลดจำนวนหมอนะคะ แล้วก็หมอพาร์ทไทม์ทุกคนต้องหยุดงานนะคะ ก็เลย ไม่ได้ทำงานต่อนะคะ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นถึงได้กลับมาทำงานใหม่นะคะ ก็อย่างเช่นวันนี้ก็มีคนไข้ทั้งวันตรวจคนไข้แค่3คนนะคะ ตอนเช้าคนนึง ตอนบ่าย2คนเท่านั้นเองนะคะ คนไข้น้อยมากนะคะ ก็นั่นแหละ ได้พักยาวแล้วนะคะ โอเค ลาก่อน